พากันกาพากันเว้ากันอยู่นี่แหละ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้ะ มื้อนี้เนาะ
วิศวกะ
วิสกะ
วิศวกะ
วิสกะ
วิศกะ
วิสกะเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กับลุง
โอ้คือ ภาษาญี่ปุ่นแท้วิศกะ
เออวิสกะนะ
วิศกะ
<laughs> วิสกะพี่น้องเอ้ยเอา
พี่น้องได้ซื้อใหม่แล้วเด้อวิศกะ ภาษาญี่ปุ่นพี่น้องภาษาญี่ปุ่น
เนี่ย
นี่เด้อพี่น้อง
เนี่ย
สร้างพี่น้อง
กับลุง
วิศกะ
วิสกะ
โอ้สร้างเถอะ
โอ้ย
ไปไปมามาดอกสร้างก็ได้โอ้
แล้วแต่อารมณ์เนาะแม่นบ่ลุง
โอ้มัน
วิศกะ
รู้สึกว่าจะธุรกิจรัดตัวซะเหลือเกิน
ไก่น้อยอะเจ๊
เอาพี่มอดวางสายแล้วติ
ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ชน
ฮะ พี่มอดวางสายแล้วติ
มาละมาละ
โอ้ย
ไก่เป็น10 โตเนาะ
มันยังไม่ทันได้มีเรียนมันอยู่คือฟ้าวางได้ไหม
กวนประสาทเลย โทรมากวนประสาทก่อน
พี่มอดโทรมากวนประสาทเมียพี่น้อง โทรมากวนแล้วก็ไปละ
เพิ่นจะ เป็นหม่องนอนเพิ่นเด้เพิ่นน่ะเว้า
อยากได้เป็นหมองนอนพี่น้อง
เพิ่นก็เว้าอันนั้นอันนี้แล้วแม่นบ่ล่ะ
เว่ามากวนเว่ากวนประสาทเมียแต่
เออเพิ่นน่ะเฮ็ดหม่องนอนน่ะ
กาแฟนางเตยเห็นไหม ขาย3 วัน ขาย1 วันหยุด3 วัน
อืม
ขาย3 วันหยุด1 อาทิตย์สันว่า
อืม
เพิ่นจังแท้เพิ่นอยากได้เป็นห้องนอน เพิ่นได้ว่าใส่เมียเพิ่น กาแฟนางเตยสันว่า
อ๋อมันเป็นขานั่นตัวน่ะลุง
โทรมากวนโทรมาพัก
มันเป็นขาโยกดิ
หาอยู่
มันเป็นขาคันโยกอะนะ เป็นหน้าต่างเปิดจังซี่เนาะแต่
อืม
เดี๋ยวคันเฮามันพอเฮาก็เอาอีกซุ้มนึงไว้เป็นหน้าต่างคันโยกได้บ่
ได้ครับ
ขึ้นเทิงๆอ่ะ
อืมได้อยู่เขาก็ตั้งขึ้นเอาแล้วบัดนี้
เนาะเนาะ มันมีอยู่กว่ามันมีอยู่มันมีบักหลายอยู่
วิสกะได้พี่น้องวิสกะ
อันนี้เขาก็นอนล่ะแล้วเขาก็ตั้งขึ้นสลับสับบ้างก่อนไปทั่วไปที่พุ่น
จาก สร้างมิโต้กับสร้างกาก็เป็นวิสกะแล้วพี่น้องเอ้ยสร้างวิสกะ
เป็นวิสกะ ลงไปสิละ
ซื้อภาษาญี่ปุ่น โอ้ยอย่าขอ
ต้องห่วงดอก
สร้างวิสกะ
เนี่ย ได้ขายง่ายบ่บุกกาแฟเนี่ยงั้น
ได้ขายไปตายได้ขายบลัสลี
68 68พุ่นจึงได้บุ
68 ปี 68
ปีใหม่ ปีใหม่สร้างวิสกะพี่น้อง
ปี68ค่ะ
อ๋อโอเคแล้ว
สร้างวิสกะ
แล้ว
โอเคบ่
กะแล้วอ่ะ
ลงข้างล่างดีกว่า
เดี๋ยว
เพิ่นเฮ็ดจังไดกัน
ว้าย
เราต้องใส่อันนี้ก่อนลุงเนาะ
เฮ็ดไปน้ำลือไปน้ำมั่งไปน้ำเหรอ
เลือกไปน้ำมั่งไปน้ำเนาะ
เนี่ยเฮ็ดไปด้วย
เล้งไปพร้อมเนาะแม่นบ่ลุง
ลื้อไปด้วย ทั้งลื้อทั้ง
ทั้งมา
ว่าถ้า
เออ
ใส่นี่
เฮ็ดเด้อ
ใส่นี่เสร็จแล้วมื้ออื่นจะให้น้องเต้ยมันเป็นคนทำความสะอาด เช็ดซั่นเด้
วิสกะ
โอเคตัวแม่นบ่
วิสกะขึ้นไปแล้วพี่น้องวิสกะ
ขอยกเข้าข้างในไปได้ล่ะ
เอาเข้าไปเอาเพียง
จะได้กะตีไม้หน้าสามวะ
เอาเพียง
กะตีไม่น่าสามก็พี่น้อง
เออ
กะด้วยกะ
จะได้กะตีหน้าสามเหรอ
กะตีหน้าสาม
เออมันดีตัว
อืม
แม่นบ่ล่ะ
เงียน
เขาสิคันซะนี่ปั๊บ
วิสกะ
เออ
ครับ
คือตัววิสกะ
ตับตับ
อืม
มาทานแท้วะ วิสกะไง
ข้างนอกโอเคป่ะล่ะข้างนอก
ยิ้มนอกอะ กะดีๆนะ
เออไกลดีด้วย
เอาใส่ลิ้นบนนี่
กะดีๆกะดีๆ
ฮะโอ้นี่ดิ
ใส่ลิ้น ลิ้น
<laughs>
เอาละ
เออ
โอเค
วิสกะเป็นยังไงพี่น้องวิสกะ ได้ซื้อไม่แล้วเด้อ
เดี๋ยวแชร์น้องเตยเป็นคนมาเสียทำความสะอาดประจำมือ วันเสาร์พอดีเลย โอ้แม่น มันมีคือหลุดปะ
ไหนวะ ฮะ
มันมีคือผุวะ
ตัว ยังก็ตัวมันเป็นบางใบมันซื่อๆด้วย
บ่เป็นหยังมันบ่เอา
เบิ่ง
เป็นยังไง
ไม้มาติดได้บ่
เอาไม้ก็ได้เอาตัวไม้ก็ได้เขาก็เรียกตัวดีๆก็ได้ราคามันมีตัวดีกว่านี้
มันบ่แม่นผูไปนำกันเบิดติพ่อข่อยว่า
ตัวนี้มันบังใบกระจกไว้น่ะ
ตามนั้น
แกตัวนี้ก็ถอดกระจกปุ๊บออกแกะรอบๆถอดกระจก
นั่นแหล้ว เราเอาไม้ตัวอื่นมาใส่บังใบได้บ่
ได้ก็ได้
เออเดี๋ยวเราเอาออกซั่น เนาะ
อืม
หรือจั่งใด
เฮ็ดไปคิดไปพี่น้องเออ มวนกุ๊บวิสกะ
เพราะมันมีทั้งหมดเป็น น่าจะเกือบ10แผ่นมั้ง10แผ่นมั้งพออยู่
เอานี่ละแบบนี้ละ
เนาะ
เอาแบบนี้แหละ
ตามนี้เนาะ เอา
เดี๋ยวตีไม้หน้าสามก่อนดีกว่าปะ
วิสกะ
จะเอา
เอากระจกออกแล้วมันสิแตก หัวเข้า
ตีหน้าสามอีกก้อนละ
นี่นะ
เก็บตัวก่อนหยิบตัวนี้ไว้ก่อน
ตามนี้ฉีดไว้แล้วมันบ่เนี่ย
หยิบไปแล้วเขาต้องเอาเนี่ย
เอาตะปูยังตะปูสามหรือตะปูสี่
ผ้ามันได้ดึงไป
นี่เด้ ได้บ่เนี่ย
เออเนี่ย
ขูดอยู่ในถุงลังในถุง
ที่ละ
เจาะไหม เออ
ดีที่ว่า
ทุนแรงแต่
เออทุนแรงเนาะ
ทุนแรงตะปูบ่ต้องบ่งอน
เจ้าตีใช่ไหมวะตีนี่วะ
แม่น
ดอกนี่ดีกว่า
เยอะละ แล้วเด้งมันละ
เอาซุปเปอร์เขาเออ
เออ
เดี๋ยวตัวอื่น
ฝีมือลีเนี่ยตีตะปูบ่งอนได้พี่น้อง
บ่ไหวแล้ว กลับบ้านน้ำก่อนเด้อ
เฮ้ย ล่ะตีตะปูบ่งอนเนี่ยสร้างวิสกะ
ต่อพี่กับฟ้า
เดี๋ยวอีก ตอกห้างก็ได้หรือเว้นช่องก็ได้หรือว่าสิ
เออตามเขาตีตามทางเลยนะ
เออ ตีตามทางเลย
เริ่มละเริ่มละ สร้างวิสกะเริ่มแล้วพี่น้อง เฮ้ย
เอาที่ตั้งไว้มึงดูสลัก
ด้านหลังด้านหลังเพราะว่ายันกระจกแตก
เออ
ย้อนแสงเลยเด้อจ้าพี่น้อง
เอาไปตั้งไว้มึงดู ดู เออนี่ละ มันพอดีบ่สิเด้
พอดีบอ
พอดีบ่เนี่ย
อุ้ยมันหลุด
บ่พอดีบ่ตีนมันน่ะ
มันน่ะ
พอดี
เออ
พอดีเนาะ
แม่นตัวห้อง
ว่าแต่มันบ่
โอ้ได้ครับ
ขอบนี้ดิ
เหลี่ยมบ่หลุด
เดี๋ยวเราฝึกไว้สักหน่อย เสาตรงนั้น
เออ เฮาก็ต่อไป บ่ต่อก็ไปที่นั่น นี่ นี่ นี่ก็อยู่
แม่น
ปั๊บปั๊บโลดว่าติ เฮ้ย รวดเร็วทันใจวิสกะ
โปรดให้คนดูซีเรียสกับเรา
คนทำก็ต้องซีเรียส
คนทำก็ซีเรียส ให้คนดูซีเรียสกับเรา
หุ่นหวยแล้วอยากเห็นเนาะ เบิ่งเนาะ
ฮอดไสแล้วติ
โอ้ย หุ่นหวยแล้ว ซุมเพิ่นเฮ็ดเป็น โอ้ย ขันแขวอะ
สุสร้างเนาะ เฮาแม่นสร้างเนาะ นี่สร้าง ถ้าสร้าง สร้างแท้ๆ เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็สิหุ่นหวย
หุ่นหวยแล้ว
เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังได๋แล้ว
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ช่างกะกับช่างมีดโต้อยู่นำกัน
ช่างมีดโต้ช่างกะ เลยก็เป็นช่างวิสกะพี่น้องเลยนะ
วิสกะ
ลองมึงสิแล้ว
เป็นวิสกะแล้ว โอ้ย ได้ซื้อ
โอเคแล้ว นี่ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้วเนาะ ไป เฮาไปอยู่
โอ้ย ง่ายๆ เด้อพี่น้อง ง่ายๆ นึง
เอาไปอยู่ อันนั้นให้เนี่ย
ง่ายๆ นึง
สต็อปให้เนี่ย สต็อปไป
ง่ายๆ ง่ายๆ
พัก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  จ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยมาติดตามกันตอนเฮ็ดเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ กำลังลงมือทำ แอ้มทั้งข้างเนาะพี่น้อง กะกันอยู่ว่าสิเอาอันใดใส่อันใด พบกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่ผู้สู่คนค่ะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยสุขภาพจ้า อยู่ดีสำบายสู่ผู้สู่คนจ้ะ สวัสดีจ้า